สวัสดีครับกับผมนายณัฐพล สุพิเทศ
ครับผมนายเกษตรรถสำราญนะครับ เรียนอยู่สาขานวัตกรรมและเทคโนโลยีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ คณะอุตสาหกรรมเกษตร ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือวิทยาเขตปราจีนบุรีนะครับ
ครับเราได้ทำโปรเจกต์เรื่องผลิตภัณฑ์ผงโรยข้าวที่มีส่วนประกอบของใบหูเสือนะครับ
ขอตอบ
โดยที่มาก็คือต้นหูเสือนะครับเป็นพืชสมุนไพรที่ปลูกได้ทุกสภาพดินของประเทศไทยนะครับ และมีการเจริญเติบโตที่รวดเร็วนะครับ โดยในใบหูเสือครับจะมีกลิ่นคล้ายออริกาโน มีรสชาติเผ็ดร้อนให้ความรู้สึกซ่านะครับ และมีสารต้านอนุมูลอิสระ แต่ในใบหูเสือนะครับจะมีปริมาณน้ำที่เยอะ จึงทำให้อายุการเก็บรักษาสั้นครับ เราจึงได้นำใบหูเสือครับมาทำผ่านกระบวนการอบแห้งและพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ผลข้าวครับเพื่อยืดอายุการเก็บรักษาของผลิตภัณฑ์ผงโรยข้าวใบหูเสือและเพิ่มมูลค่าให้กับต้นหูเสือเลยครับ โดยมีวัตถุประสงค์คือ 1 เพื่อศึกษาผลของวิธีการเตรียมและสภาวะการอบแห้งของใบหูเสือที่เหมาะสม ที่มีผลต่อปริมาณสารต้านอนุมูลอิสระในใบหูเสืออบแห้ง 2 เพื่อศึกษาผลของอุณหภูมิในการอบแห้งที่มีผลต่อสารต้านอนุมูลอิสระในใบหูเสืออบแห้งครับ 3 เพื่อพัฒนาสูตรที่เหมาะสมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ครับ 4 เพื่อศึกษาการยอมรับของผลิตภัณฑ์ของผู้บริโภคครับ
โดยวัตถุประสงค์ที่1นะครับ เราจะทำการแบ่งใบหูเสือ ออกเป็น2แบบนะครับ โดยการเตรียมแบบแรกก็คือใบหูเสือที่ไม่ผ่านการลวกนะครับ ส่วนแบบที่2ก็คือใบหูเสือที่ผ่านการลวกด้วยน้ำอุณหภูมิ 45 องศาเซลเซียส นานเป็นเวลา 15 วินาทีนะครับ หลังจากนั้นเราจะนำใบหูเสือทั้ง2แบบนะครับมาอบแห้งด้วย2สภาวะที่แตกต่างกันครับ ซึ่งจะ ประกอบด้วยสภาวะการอบแห้งแบบปกตินะครับ โดยใช้เครื่องอบแห้งลมร้อนแบบถาด และสภาวะการอบแห้งแบบสุญญากาศนะครับ โดยใช้เครื่องอบแห้งแบบสุญญากาศครับ หลังจากนั้นเราจะได้มาเป็นใบหูเสืออบแห้งครับ เราจะนำผลที่ได้มาหาปริมาณผลผลิตที่ได้และประสิทธิผลนะครับของเครื่อง และนำมาวิเคราะห์สารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งจะประกอบด้วยสารประกอบฟีนอลิกทั้งหมด ฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ DPPH และ ABTH นะครับ โดยเราจะนำข้อมูลที่ได้ทั้งหมดนี้มาประกอบการพิจารณาในการเลือกวิธีการเตรียม และสภาวะการอบแห้งที่เหมาะสมสำหรับอบแห้งใบหูเสือในการรักษาสารต้านอนุมูลอิสระ วัตถุประสงค์ที่2นะครับ เราจะทำการเลือกวิธีการเตรียมและสภาวะการอบแห้งที่เหมาะสมนะครับสำหรับการอบแห้งใบหูเสือนะครับ เราจะนำมาศึกษาอุณหภูมิที่แตกต่างกันทั้งหมด3ระดับนะครับ ซึ่งจะประกอบด้วย 40 50 และ 60 องศาเซลเซียสนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่ออบแห้ง เราจะนำใบหูเสืออบแห้งที่ได้นะครับ มาทำการหาปริมาณผลผลิตและประสิทธิผลที่ได้นะครับ และทำการวิเคราะห์สารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ซึ่งจะประกอบด้วย สารประกอบฟีนอลิกทั้งหมด ฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ DPPH และ ABTH นะครับ โดยเราจะนำข้อมูลที่ได้ทั้งหมดนะครับ มาประกอบการพิจารณาในการเลือกอุณหภูมิที่เหมาะสมในการอบแห้งใบหูเสือนะครับ ที่สามารถรักษาสารต้านอนุมูลอิสระในใบหูเสือได้เหลือมากที่สุดนะครับ ต่อมาเป็นวัตถุประสงค์ที่3นะครับ เราจะนำใบหูเสือนะครับ มาอบแห้งที่อุณหภูมิที่เหมาะสมที่เราได้จากการศึกษาในวัตถุประสงค์ที่2นะครับ โดยเราจะนำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ผงโรยข้าวที่มีส่วนประกอบของใบหูเสือนะครับ โดยสูตรพื้นฐานของผงโรยข้าวที่มีส่วนประกอบของใบหูเสือนะครับ จะประกอบด้วย 1 ใบหูเสือ 2 งาขาว 3 งาดำ 4 โชยุ 5 น้ำตาล แล้วก็ 6 ปลาโอแห้งนะครับ โดยเราจะนำส่วนผสมทั้งหมดนะครับ มาผสมกันเป็นผงโรยข้าวและจะนำไปทำการ sensory นะครับ โดยใช้ผู้ทดสอบจำนวน 35 คนนะครับ โดยเราจะใช้ 9 Point Hedonic Scale และ Judge About Like นะครับ โดยเราจะทำการปรับสูตรนะครับ ตามความรู้สึกของผู้บริโภคนะครับ ให้คุณลักษณะอยู่ในระดับที่พอดีนะครับ ตรงกับที่ผู้บริโภคต้องการ วัตถุประสงค์ที่ 4 นะครับ จะเป็นการทดสอบการยอมรับผู้บริโภคนะครับ โดยเราจะนำผลิตภัณฑ์ผงโรยข้าวที่มีส่วนประกอบของใบหูเสือนะครับ ที่ผ่านการพัฒนาแล้วมาทดสอบการยอมรับนะครับ โดยจะใช้ผู้บริโภคจำนวน 100 คนนะครับ ใช้สถานที่การทดสอบแบบ Central Location Test นะครับ ซึ่งแบบทดสอบของเรานะครับ จะประกอบด้วย 2 ส่วนก็คือ ส่วนที่1นะครับเป็นข้อมูลทางประชากรศาสตร์ และส่วนที่2นะครับ เป็นข้อมูลความชอบของผลิตภัณฑ์นะครับ โดยเราจะนำข้อมูลที่ได้นะครับ มาวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับ ที่มีต่อผลิตภัณฑ์ผงโรยข้าวที่มีส่วนประกอบของใบหูเสือ สรุปนะครับ วัตถุประสงค์ที่1นะครับ จากการศึกษาครับเราพบว่าการเตรียมใบหูเสือด้วยการลวกด้วยน้ำอุณหภูมิ 45 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 15 วินาทีนะครับ สามารถรักษาสารต้านอนุมูลอิสระในใบหูเสือได้มากกว่าใบหูเสือที่ไม่ผ่านการเตรียมนะครับ และจากการศึกษาสภาวะการอบแห้งนะครับ เราพบว่าการอบแห้งที่สภาวะสุญญากาศนะครับ สามารถรักษาสารต้านอนุมูลอิสระได้มากกว่าการอบแห้งที่สภาวะปกตินะครับ โดยจากวัตถุประสงค์ที่1นะครับ เราจะได้ทำการเลือกการเตรียมใบหูเสือด้วยการลวกด้วยน้ำอุณหภูมิ 45 องศาเป็นเวลา 15 วินาทีนะครับ และอบแห้งด้วยสภาวะสุญญากาศด้วยเครื่องอบแห้งแบบสุญญากาศครับสำหรับใช้ในการศึกษาในวัตถุประสงค์ข้อที่2ครับ วัตถุประสงค์ที่2นะครับ หลังจากการที่เราเลือกสภาวะการอบแห้งและวิธีการเตรียมที่เหมาะสมนะครับ เราได้นำมาศึกษาที่อุณหภูมิ 40 50 และ 60 นะครับ ซึ่งจากการศึกษานะครับ เราพบว่าที่อุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียสนะครับ สามารถรักษาสารต้านอนุมูลอิสระในใบหูเสือครับได้มากที่สุดนะครับ เราจึงได้เลือกอุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียส มาใช้ในการอบแห้งใบหูเสือนะครับ เพื่อใช้ในการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ผงโรยข้าวที่มีส่วนประกอบของใบหูเสือ วัตถุประสงค์ที่3นะครับก็คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ครับ โดยหลังจากที่เราได้ทำการ sensory โดยใช้ผู้บริโภคจำนวน 35 คนนะครับ หลังจากการทดสอบความพอดีนะครับ เราได้ปรับสูตรนะครับ ตามความรู้สึกของผู้บริโภคนะครับ ซึ่งเราจะได้สูตรที่พัฒนาสำเร็จแล้วก็คือ ใช้ใบหูเสือนะครับ 7.6% ใช้ปลาโอแห้งนะครับ 5.3% ใช้งาขาว 26.6% งาดำ 26.6% และใช้โชยุ 26.6% นะครับ และก็น้ำตาล 7.3% สำหรับใช้ในการศึกษาในการทดสอบการยอมรับนะครับ วัตถุประสงค์ที่ 4 นะครับ การทดสอบการยอมรับผู้บริโภคนะครับ ซึ่งจากการที่เราได้ทำการทดสอบการยอมรับผู้บริโภคจำนวน 100 คนนะครับ เราพบว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่นะครับ ทั้งชายทั้งหญิงนะครับ ให้การยอมรับผลิตภัณฑ์ผงโรยข้าวที่มีส่วนประกอบของใบหูเสือนะครับ